สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางฮานอยคือเก่าเนาะค่ะ เป็นจังไดเนาะพี่น้อง FC เฮามื้อวานนี้พากันโชคกันหมานพากันถืกฮานอยกันแน่บ่เนาะค่ะ ฮานอยของเฮาคือเข้าคือถืกคักแท้พี่น้อง FC เข้าสามตัวตรงๆ เนาะค่ะ เข้าเลขเด่นพร้อม แล้วก็เลขวิ่งรูดแอดให้ไว้ 4 กับ 9 ก็เข้าเต็มๆ เนาะค่ะ เทิงพิเศษเทิง VIP เนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง FC เคยได้เบิ่งคลิปของแอดที่แอดสัมภาษณ์อาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นก็สิบอกว่าให้จับเอาเลขเด่นของเพิ่นใส่กัน ถ้าบ่มักซุมเพิ่นจับให้เนาะค่ะ เมื่อวานนี้มันก็เข้าเลขที่เด่นมาเทิงหกตัวเนาะค่ะ เฮาให้เด่นไว้ 0 2 3 4 6 7 เมื่อวานนี้เลขพิเศษก็ออก 334 แล้วก็ 31 เนาะค่ะ มาปกติก็มาเข้า 267 ก็เข้าเลขเด่นเข้าเทิงสามตัวพร้อมเนาะค่ะ 267 กับ 14 เนาะค่ะ มา VIP ก็มาเข้า 373 ก็เข้าอยู่ในเลขเด่นหกตัวอีกเนาะค่ะ 36 385 เนาะค่ะ VIP ออกเมื่อวานนี้ พี่น้อง FC เบิ่งตามอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น พี่น้อง FC เฮากะสิได้กะสิโชคดีกันอยู่เนาะค่ะ ถ้า FC มักกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางแม่น้อยพารวยแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ เลขฮานอยของเฮามื้อนี้ก็สิมีบ่หลายตัวดอกค่ะ เลขวิ่ง เลขรูด เลขวิ่งรูดมื้อนี้ วิ่งรูด ก็สิมี 1 กับ 7 เนาะค่ะ สิมี 1 กับ 7 เลขเด่นของเฮาก็สิบ่มีเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาให้วิ่ง 1 กับ 7 ให้พี่น้อง FC เฮา วิ่งเอารูดเอาอยู่ในเลขวิ่งเลขเด่นนี่โลดเนาะค่ะ สองตัว บนล่าง สองตัวบนล่าง สิมี 17 47 57 10 40 50 11 41 51 นี่แหละค่ะ เลขสองตัวสิมีอยู่เก้าคู่เก้าหาง บนล่าง ไปกลับเอาเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี ถ้าพี่น้องเอฟซีมักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ สำหรับเลขของเฮาก็เข้าดีมาตลอดเนาะค่ะ ตั้งแต่ผัดเฮ็ดฮานอยสูตรใหม่มานี่ เลขของเฮาเข้าแทบทุกมื้อเนาะค่ะ เข้าสามตัวบามือเข้าเนาะค่ะ สามตัว เลขเด่นนี่ก็บ่หลุดจักมื้อเนาะค่ะ เลขเจาะก็สิเข้ามาตลอด สามตัวของเฮามื้อนี้ก็สิมีสามตัว ก็สิมีอยู่แปดคู่แปดหางคือเก่าเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซี เล่นตัวละบาท 2 บาท เอาไว้เด้อค่ะ เล่นตัวละบาท 2 บาท เฮาก็บ่ได้ลงทุนหลายเนาะค่ะ เฮาลงทุน 16 บาทจั่งซี้ สมมติว่าเล่นโต๊ดเต็งตัวละบาทเนาะค่ะ มันก็ได้ลงทุน 16 บาท ถ้ามันเข้าตรงคือเมื่อวานนี้ เฮาก็สิได้ 800 กว่าพุ้นนี่ค่ะ เงินเฮาลงทุนไปแค่ 16 บาท ถ้ามันเข้าตรงคือเมื่อวานนี้ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ว่าให้เล่นเอาไว้โลด เลขสามตัว ให้เล่นโต๊ดเต็งเอาไว้โลด ว่าซั่นเพิ่นบอกมาเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีเฮาก็เล่นลองเบิ่งเนาะค่ะ แปดคู่นี่ ถือว่าบ่หลายเนาะค่ะ ถือว่าบ่หลาย เอฟซีก็ลองเล่นลองเบิ่งเนาะค่ะ ตัวละบาท 2 บาทเนาะค่ะ สามตัวก็สิมี สามตัว สิมี 105 ค่ะ 057 710 054 571 151 541 410 นี่แหละค่ะ คือฮานอยของเฮามื้อนี้ ถ้าพี่น้องเอฟซีมักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เลขของเฮามันก็มีมื้อเข้ามื้อหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ บ่ว่าเลขลาว เลขฮานอย เลขไทยเนาะค่ะ บ่ว่าอาจารย์ใดเซียนใดล่ะค่ะ มันก็ต้องมีมื้อเข้ามื้อหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ ฮานอยของเฮาแต่ผัดเฮ็ดสูตรใหม่มานี่ก็สิหลุดหน่อยกว่าเข้าเนาะค่ะ เลขเฮารู้สึกว่าสิเข้าสิเดินดีมาตลอดแต่ผัดเฮ็ดฮานอยสูตรใหม่มานี่ค่ะ พี่น้องเอฟซีเฮากะเข้ามาเบิ่งแล้วกะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮาโชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมหวังในหน้าที่การงานกันสุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ